เริ่มจากศูนย์เหมือนที่บ้านไม่มีที่บ้านไม่ได้รวยเลย
อือฮึ
เรียนโทนี่จบเองคือสร้างเองหมดเลย มีน้องมาถามบอกว่าเฮ้ยก็พี่มีโอกาสแบบไม่มีครับนี่สร้างเองหมดเลยถ้าถ้ามามัวแต่นั่งรอโอกาสให้มันมาโอกาสมาหาไม่มีวันละ you ต้องเดินออกไปหาเอง
อือฮึ
ถ้าไม่หาไม่เจอ you ก็สร้างขึ้นมาเองใช่ไหมอย่างพี่เนี่ยเห็นป่ะสร้างขึ้นมาเองดูดิมีบ้านมีอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนด้วย อย่างที่พี่พูดเนี่ยผมเอาไปโพสต์เวลาที่ผมโพสต์อะไรทุกอย่างนะ ผมจะ add something เข้าไป ให้เรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งในคลิปของผมทุกๆคลิปที่พี่ลองไปดูอะอย่างน้อยคือ
อือฮึอือฮึ
you จะเรียนได้หนึ่งหรือสองสิ่ง เพราะว่าผมคือผมคิดว่าถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้
ใช่เพราะมันยังมีคนคนอีกเยอะที่แบบว่าไม่กล้าไงไม่กล้าที่จะทำมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้ามันมีตัวอย่างมีอะไรให้ดูอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเฮ้ยเราคนเขาทำได้เราก็ต้องทำได้
เพื่อ ใช่ ใช่ อย่างพูดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยครับบางคนมามาหมั่นไส้ใส่อ้าวแล้วสุดท้ายใครเก่งอะคุณใช่เปล่าไม่ใช่เขาไม่ใช่คนที่มาหมั่นไส้ใช่เปล่าแล้วจะไปใส่ใจเขาทำไมอะ
ใช่คนไทยจะเป็นอย่างนี้แหละ
บางครั้ง ผมอะคือไม่คิดว่าตัวเองเก่งแต่คิดว่าเป็นคนมีวินัยแล้วก็ไม่หยุดและคือแค่อยากจะบอกว่าคนไทยอะมีความสามารถเสียอย่างเดียวคือไม่กล้า
ต้องออกจาก safe zone ตัวเองนะ
ใช่บางครั้งคือ comfort zone ใช่ไหมครับแล้วคือมาบอกว่ายากๆอ้าวแล้วอะไรที่มันถ้ามันมันง่ายทุกคนมันก็มีกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ <chuckles> คุณมาอิจฉาเราอย่างเงี้ยแต่คุณรู้ไหมกว่าเราจะได้มาเนี่ย
ใช่เปล่า ใช
เราลำบากขนาด
่ If you focus on others, you're controlled by them ใช่ไหมฮะ If you focus on yourself, then you're at peace คือแล้ว you ก็ happier
อือฮึ
แล้วก็ you ก็ better ใช่ไหม